กามุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม พระตถาคตเจ้าทรงแสดงการกระทำของสรรพสัตว์ มนุษย์ พรหม เทพเทวาเทวธิดา ทำด้วยกายเป็นกายกรรม ทำด้วยวาจาเป็นวจีกรรม ทำด้วยใจคิดนึกเป็นมโนกรรม พระองค์ทรงแสดงกรรมลิขิตเป็นการกระทำของผู้นั้นเองที่สะสมไว้ เป็นกรรมอย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด กรรมอย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียดเป็นอย่างไร
อย่างยาวก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกาเมมุสากินเหล้ามายา
คือผิดศีลห้าเนี่ย
แน่นอน อย่างกลางก็ มันไม่ทำเต็มที่ ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ไม่ครบองค์ประกอบ
แน่นอน
อันเนี้ยก็คือครบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเลยอย่างหยาบ
แน่นอน
อย่างกลางก็คือไม่ครบองค์ประกอบทำแต่ว่า
ใช่ใช่
ไม่เต็มใจทำมั่งถูกบังคับให้ทำมั่งอันนี้คืออย่างกลาง
ใช่ ใช่
นะคะ
อย่างละเอียดก็คิดนึกไม่จบไม่สิ้น
อ๋ออันนี้ทำบาปด้วยการนึกคิด
ใช่ไม่จบไม่สิ้น
เช่นไปขโมยรูปคนอื่นขโมย
อะไร
เช่นไปขโมยรูปคนอื่นขโมย เสียงคนอื่น
ขโมยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์คนอื่นมาเป็นของตัวขโมยนะ
แต่ว่าเป็นขโมยความรู้สึกใช่ไหมคะว่าไปชอบเขาชอบรูปสวยอันนี้คือละเอียดใช่ไหมคะเป็นการขโมยอย่างละเอียดถ้าขโมยอย่างหยาบก็คือเอาไปเลยคือฉันขโมยสิ่งของแต่อันนี้เป็นขโมยทางความรู้สึกนึกคิด
แน่นอน นั่นแหละหมดละ นั่น แน่นอน ใช่
อันนี้เราจะเข้าใจแล้วนะคะว่า
เองจะได้แยกออก
อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะคะที่ทำผิดศีลเป็นอย่างไรค่ะ และอันเนี้ยอย่างละเอียดเนี่ยคนนึกไม่ค่อยถึงว่า
ไม่มีใครนึกถึง
ตายแล้วไปชอบนักร้องคนนี้เสียงเพราะเหลือเกินอย่างเงี้ยนี่คือการขโมยเสียงขโมยรูป
ขโมยนะ แล้วเองรู้หรือเปล่า อยู่เฉยๆ คนที่มีดนตรีในหัวใจ
ร้องเพลง
มันร้องเองมันดังขึ้นมาเองในใจเรา นั่นแหละก็เรียกว่าผู้มีดนตรีในหัวใจครูว่าได้งกแงกงกแงกไว้
การปฏิบัติทางใจอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดทุกคนเข้าใจแล้วนะคะเป็นความรู้สึกนึกคิดที่สำเร็จด้วยจิตบ้างด้วยกายบ้างด้วยวาจาบ้าง มนุษย์มีศีล5บ้างศีล8ศีล10ศีล227เป็นศีลพรหมจรรย์ นักบวช สำเร็จ ปฐมฌานอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด สำเร็จทุติยฌานอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด สำเร็จตติยฌานอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด สำเร็จจตุตถฌานอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด เป็นพรหม16 ชั้น สำเร็จ อรูปภพ สำเร็จอรูปฌาน4อากาศอรูปฌานวิญญาณ
อากาสานัญจายตนะ
ค่ะ
หรืออากาโสอนันโต อากาศมี หาประมาณมิได้
วิญญาณ
วิญญาณัง อนันตังมีความรู้สึกมากมาย แล้วก็อากินจัญญายตนะ หมายถึงความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิต มีนิดหน่อย
แล้วก็
เนวสัญญานาสัญญายตนะ
เนวสัญญา
จะว่า ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่จะว่ามีก็ไม่ใช่ เหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่สำเร็จประโยชน์
ค่ะ อันนี้คือ อรูปฌานทั้งนั้นนะคะหลวงพ่อ
ใช่ไม่มีใครรู้หรอก
ค่ะ
ไอ้พวกได้ชงได้ฌานแล้ว
จะได้ไปเกิดเป็นพรหมทั้งนั้น
ไม่
ที่
เอาวิมานมาถวายพุทธเจ้าเลย
พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญว่า อสัญญีพรหมเป็นภูมิอาภัพมืดบอดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าไม่
ไม่มี
ตายท่าไหนก็ไม่
เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีโอกาสบรรลุธรรม
ไป ใช่เพราะว่า คิดทำจิตให้ดับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่นะ
อรูปฌานรูปพรหมอรูปพรหมก็ตกอยู่ในกระแสมโนกรรมเวียนว่ายตายเกิดในห้วงมหรรณพกว้างไกลไพศาลหาประมาณมิได้ พิจารณาวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2560 เวลา 14:18 น.